จ๋า จ๋า
หิวข้าวเหรอครับ หิวข้าวไหมลูก
จะมากินข้าวเหรอคะ โอ้โห สวยจัง แต่งหน้าสวยจัง
ที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ตาก็หนักหน่อยแท้
FC คุณย่าคุณยายน้องเพชรน้องพลอยสนับสนุนในเด้อ ครับผม
ดูจี้หนูพ่อดูจี้กินน้ำ
อาเก่งจังเลย เบิ่งเพิ่นนอนกินเขา
เออพ่อดูจิพ่อพ่อน่ะพ่อเพชรกิน
นั่งนั่งทานดีๆสิลูก
เพชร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 กินจุ้งหมดแล้ว
ขึ้นค่ะ กดลิงก์ที่ปักหมุดคุณย่าคุณยาย น้องเพชรน้องพลอย 357 บาท เหมาชมได้2 เดือนเลยครับ
พ่อดูสิพ่อ
เอาพ่อน
เอาทำให้พ่อดูหน่อยพ่อไม่พ่อดูหน่อย
ไหนไหนทำให้พ่อดูหน่อย
เอาเงียบเลยยังไงนะเมื่อกี้เดี๋ยวดนตรีขึ้น ตุ้ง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 จริง
เออ เอ้ย สวย
จริง จีบมืออย่างนี้ตุ้งจริงตุ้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 งจริง
<laughs>
ตุ้งจริงตุ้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 งจริง ตุ้งจริงตุ้งตุ้งตุ้งนะ มาแล้ว ดนตรีมาอีกแล้วเอา
เออ
พี่วะ อยากไปเหรอคะ
แต่งหน้าไหม
แต่งหน้าก่อนไหมแต่งหน้าค่อยไปไหมมาแต่งหน้าแต่งหน้าก่อนนะพ่อนะพ่ออิ่มแล้ว
มา แต่งหน้าก่อนไหม โอเค
น้ำให้กินไหมคะมีหลอดไหมคะพ่อไม่มีหลอด
เอา อันนี้ของพ่อขอก่อนลูก
แม่สดน้ำมันพูดที่แรกว่าบอก
หนูเอาอันนี้ โอเค
โอ้ยสดน้ำ
หนูเอาอันนี้นะลูก น้องเพชรแต่งคราวนี้ แต่งแล้ว
พ่อ มึงพาอะไรกินเขา
โอ้พับเพียบตลอดเลยพ่อย เบิ้งเนี่ยพี่น้องพับ
มากินข้าวจ้าพี่น้อง
เพียบตลอดเลยน้องพลอย
ข้าวสดน้ำต้ม
น้องเพชรจังนางสั้นเขาเถเลยติ
เนี่ย คนเป็นพ่อใหญ่ปั๊บทันทีเลย ไหนยายเอาให้น้ำนะ
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ ขอสนับสนุนนะฮะ ซื้อเป็นรอบก็ได้ EP 19 20 21 นะฮะ รอบละ100กว่าบาท แต่ว่าเหมาก็357 บาท ก็ชมได้2 เดือนเลยครับ วันที่ 11 นี้ก็จะแถม เดี๋ยวเอาโทรแถมให้นะครับ วันที่ 11 เป็นงานส่วนตัว ไม่ได้ขึ้นในคิว ในคิวงานอาจจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นงานส่วนตัวแบบเจ้าภาพไม่ได้ให้คนข้างนอกเข้าไปแต่เต็มวงใจเกินร้อยแล้วก็เต็มวงแอนอรดีนะครับ แต่ผมจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์ในกลุ่ม EP 19 ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับแถมฟรี